จะเกิดในตระกูลใดก็สิ้นกรรมได้ อานนท์ อภิชาติ6ชนิดเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ในกรณีแห่งอภิชาติ6นี้ คือ คนบางคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมดำ บางคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาว บางคนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว บางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมดำ บางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมขาว บางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมดำเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจัณฑาล ตระกูลพลาน ตระกูลจักสาน ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทหยากเยื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู เตี้ยค่อม ขี้โรค ตาบอด ง่อยกระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ แต่เขาก็ยังประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นประพฤติทุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่าคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมดำ อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาวเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจัณฑาล ตระกูลพลาน ตระกูลจักสาน ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทหยากเยื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู เตี้ยค่อม ขี้โรค ตาบอด ง่อยกระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ แต่เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ครั้นประพฤติสุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่าคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาว อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจัณฑาล ตระกูลพลาน ตระกูลจักสาน ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทหยากเยื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู เตี้ยค่อม เขาปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมฝาด ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือน เขานั้นครั้นบวชแล้วอย่างนี้ ละนิวรณ์ทั้งห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองจิต ทำปัญญาให้ถอยกำลังได้แล้ว มีจิตตั้งมั่นดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ ยังโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญแล้วตามที่เป็นจริง ชื่อว่าย่อมก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อย่างนี้แลอานนท์ เรียกว่าคนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ คนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมดำเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้เกิดในสกุลสูง คือสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าว ด้วยน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ แต่เขาประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นประพฤติทุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก อย่างนี้แลอานนท์ เรียกว่าคนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมดำ อานนท์ คนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้เกิดในสกุลสูง คือสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าวด้วยน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟ เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ครั้นประพฤติสุจริตแล้วเบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อย่างนี้แลอานนท์เรียกว่าคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมขาว อานนท์คนชาติขาวก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นอย่างไรเล่า อานนท์คนบางคนในกรณีนี้เกิดในสกุลสูง คือสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าวด้วยน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟ เขาปลงผมและหนวดครองผ้ากาสายะ ออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือน เขานั้นครั้นบวชแล้วอย่างนี้ละนิวรณ์ทั้งห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ทำปัญญาให้ถอยกำลังได้แล้ว มีจิตตั้งมั่นดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ ยังโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญแล้วตามที่เป็นจริง ชื่อว่าย่อมก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อย่างนี้แลอานนท์เรียกว่าคนมีชาติขาวก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์เหล่านี้แลอภิชาติ6ชนิด